กันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปที่หน้าจอมือถือของเรานะคะ search คำว่า Imuga นะคะ IMU ก็ขึ้นแล้วค่ะ ก็กดไปที่ Imuga ได้เลยทุกคน เราก็จะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราเลื่อนหานะคะ ไปให้มันเจอเป็นคำว่า Traveler Declaration Form นะคะ กด apply ได้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ กดไปที่ new application นะคะ ตรงเนี้ยจะเป็นหน้าจออ่ะขายของนะคะ ก็กดข้ามไปนะคะ continue ก็จะเป็น traveling to the Maldives วันนี้เราทำขาเข้ากันนะทุกคนก็คือกดขาเข้าเข้าไป ตรงนี้ค่ะจะเป็นตัวให้เราอัปโหลดตัวพาสปอร์ตนะคะ ก็คือของใครของมันนะอัพกันไปนะคะ อันนี้ขออนุญาต skip นะคะ ต่อมาก็จะเป็น nationality ก็คือสัญชาตินะคะ แล้วก็กดไทยนะคะ เลือกไทยได้เลย purpose of visit นะคะ ก็จะเป็น holiday นะ ทุกคนเราไป holiday กัน giving name นะคะอาจถึงใส่เป็นถิงให้แล้วกันนะคะ แล้วก็วองแล้วกันนะคะ gender นะคะ ก็เป็น female นะคะ passport อันนี้สามารถกรอกของเราได้เลยวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็ passport หมดอายุนะคะ สามารถเลือกได้เลยก็คือตัวเนี้ยค่ะ ใส่ให้หมดเลย resident ก็จะเป็น Thailand นะคะ นี่แบบนี้ แล้วก็ตัวอีเมลนะคะ เราก็ใส่ตัวอีเมลของเราได้เลยนะคะแล้วแล้วก็เบอร์มือถือนะคะ ก็ใส่เบอร์ของเราได้เลยนะคะ ศูนย์เก้าเก้า นี่นะคะ แล้วกด next ไปนะคะอ่ะไม่ให้ใส่นะคะ เราต้องกรอกให้ครบ เดี๋ยวขออนุญาตกรอกแป๊บหนึ่งนะคะ ไปต่อกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ travel เอ่อ details นะคะ ตัว travel detail ก็คือใส่ข้อมูลเข้าไปก็คือเราเข้าที่ไหนก็คือสนามบินเวเลนานะคะ arrival ก็คือ arrival today นะคะ let's say today แล้วกันเนาะ today ก็คือ fourteen June นะคะ แล้วก็หมดก็คือมาเครื่อง โอเค เรามาเครื่องบินกันนะ ไม่มีใครไปเรือนะ เอฟ ดี แล้วกันนะคะ พี จี แล้วกันตัวเอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เออ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เออ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ถูกแล้ว seat ข้ามได้ข้ามนะคะ during stay สมมติเเราไป สี่ วัน สาม คืนนะคะ ก็ใส่ สี่ วันเนาะเป็น days country of departure นะคะ เช่นเคยค่ะ ก็คือจะเป็น Thailand นะคะ แล้วก็ในส่วนของ พี เอ็น อาร์ อันนี้จะเป็นตั๋วเครื่องบินนะคะ ทุกคนต้องใส่นะ แล้วก็ใส่เลย เอ ดี หกเจ็ด อะไรว่าไปนะคะ อันนี้เป็นรหัสของบนตั๋วนะคะ ทุกคนเอ่อ next destination นะคะ ก็คือเป็น Thailand เรากลับมาเมืองไทย ใครไปสิงคโปร์ไปอะไรต่อก็กดเลือกได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรีสอร์ทที่เราเข้าพักนะคะ อย่างสมมุติเราบอกว่าไปจะวะคารานะคะจะวะคาราแบบนี้ ก็เขาบอกว่าเราเราอยากจะ mem เอ่อเป็น enroll member อันนี้หรือเปล่า ก็อย่างที่บอกมันสะสมแต้มนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบพวกอีเมลที่มันเข้ามาเยอะเนี่ยก็ตอบ no ไปนะคะ กด next อันเนี้ยจะเป็นอันใหม่ทุกคน customer declaration part เนี่ยจะเป็น part ใหม่ เขาจะถามว่ามีกระเป๋ากี่ใบ อ่ะ กดเราก็มีสองใบเอ็นนี่อันเนี้ยค่ะจะเป็น check in bag นะคะ แบบที่โหลดเข้าไปใต้เครื่องนะทุกคนจะไม่ได้นับตัวที่เราถือ hand carry นะ เพราะฉะนั้นอ่ะหนึ่งใบ แล้วก็ are you carrying alcohol beverage ก็คือ อย่างที่บอกกันนะคะ ก็คือที่มัลดีฟเนี่ยห้ามเอาหมูเข้า ห้ามเอาแอลกอฮอล์เข้านะคะ ไม่มีค่ะ ไม่ได้เอาน้องแอลมานะคะ แล้วก็ prohibited item นะคะ พวกยาต่างๆ พวก material ต่างๆ อันนี้แล้วก็พวก illegal ก็คือผิดกฎหมายทั้งหมดแล้วก็ตอบ no นะคะ แล้วก็ carry uh, restriction item อย่างที่บอกหมูเห็นไหมไม่ได้ หรือว่าอะไรที่เป็นแบบ product จากหมูไม่ได้นะคะ ทุกคนกด no นะคะ กด no ให้หมด เดี๋ยวเขาไม่ให้เราเข้าประเทศนะ แล้วก็ are you carrying a currency ก็คือพกเงินมาเกินหนึ่งหมื่นเหรียญหรือเปล่านะคะ ทุกคนเราก็บอกว่า no no เราไม่ได้รวยขนาดนั้นค่ะ กด no ไปนะคะ เราไม่ต้องใช้ spending ขนาดนั้นจะมีบัตรเครดิตค่ะ เออแล้วก็ carrying more than twenty เอ่อ two hundred cigarette นะคะ ก็คือเอาบุหรี่มาเกิน สองร้อย มวนหรือเปล่านะคะ ก็เราไม่น่าจะเอามาเยอะขนาดนั้นนะ กด no ไปค่ะทุกคน แล้วก็ carrying a medicine or good exceed personal limit ก็คือมีเอาอะไรที่มันเกินราคามูลค่า สามร้อยเก้าสิบ เหรียญ อันนี้ก็น้อยมากเลยนะเทียบเป็นเงินไทยเนี่ย เราก็ตอบไปนะคะว่า no เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็คือ go ไม่ใช่ค่ะ เราไม่ได้พกนะคะ นะคะ ก็คือตัวก้อนทองเรามีพกก้อนทองไปนะกด no ไปนะ งงมาก Have you traveling to the visit เอ่ออันนี้เป็นไข้เหลืองนะคะ yellow fever กด no ไปนะคะ ก็ next อ่าอันนี้ก็ถ่ายรูปเซลฟี่ อย่างนี้ไม่ได้นะทุกคนต้องหน้าตรงสวยงาม แล้วก็กดนะคะว่าเราเป็นคนกรอกข้อมูลทั้งหมด แล้วก็รับรู้เรื่องของ term and condition นะคะ submit ค่ะ ก็จะได้หน้าตา Imuga แบบนี้มาแล้วค่ะทุกคนก็อย่าลืมนะคะ เช็คเลขพาสปอร์ตดีๆนะคะ แล้วก็ทำอะไรคะทำการแคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยค่ะ แบบนี้อันเนี้ยคือขาเข้าทุกคน เดี๋ยวรอบเนี้ยจะทำขากลับให้ด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งนะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็ฝากแชร์ แล้วก็ใครจะไปเดินทางมัลดีฟอะไรเงี้ยก็ทักมาได้นะคะ สอบถามอะไรได้เลย บ๊ายบาย
สร้างประสบการณ์ดีๆกับ Maldives Experts นะคะ ทักมาเลยค่ะ